เทคนิคการยิงปืน Trogon แล้วตั้ง ice wall เท่ๆแบบนักแข่งทำยังไง เดี๋ยวนี้จะมาแนะนำวิธีการฝึกกันแล้วกันนะครับผมพร้อมถ่ายนิ้วเป็นภาพประกอบเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายมากขึ้น จริงๆเทคนิคนี้เนี่ยผมเคยทำแล้วนะแล้วก็มีคอมเมนต์จากเพื่อนๆหลายคนเลยบอกให้ถ่ายนิ้วเป็นภาพประกอบให้หน่อยครับเพราะว่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจบางคนตั้งใจฝึกแล้วก็ยังไม่เข้าใจขั้นตอนในการทำเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาถ่ายนิ้วมือนะครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายมากขึ้น ใครที่ทำเป็นแล้วทำช่ำทำเซียนแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์แนะนำคนที่กำลังฝึกอยู่ได้ คลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับผมมาแนะนำคนที่กำลังฝึกอยู่ ยังทำไม่เป็นยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะฮะเพื่อให้เขาได้พัฒนาฝีมือนะครับ บางคนอาจจะเป็นนักแข่งเลยก็ได้ในภายภาคหน้านะ วิธีการฝึกนะครับไม่ยากเลยฮะเพียงแค่เราตอนยิงเนี่ยเราต้องกระโดดตลอดนะทุกคนนะแล้วก็รอเสียงปืนนัดที่ประมาณนัดที่ 2 ไม่ต้องรอถึงนัดที่ 3 นะนัดที่ 2 กด ice wall ได้เลย ถ้าเรารอนัดที่3เนี่ย1เลยเลือดเราลดไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผม2นะครับจังหวะนัดที่3เนี่ยมันจะเป็นจังหวะคาบเกี่ยวที่เท้าเรากำลังจะถึงพื้น มันจะแตะ ice wall ได้ยากนะ เพราะฉะนั้นนะครับ2นัดกดได้เลยครับแล้วมันก็จะกระโดดตั้ง ice wall เท่ๆแบบนี้นะฮะจริงๆมันไม่ได้เท่อย่างเดียวนะ มันมีประโยชน์ด้วยนะครับสามารถป้องกัน damage จากศัตรูที่เรากำลัง1-1ได้ แล้วก็ศัตรูที่ยิงโคบเข้ามาได้นะครับ มาดูวิธีการฝึกครับถ่ายมือนะทุกคนดูครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็กด ice wall เลยดู slow motion ด้วยนะครับผม จังหวะที่เรากระโดดปุ๊บขาเราลอยอยู่บนอากาศเนี่ยเราจะกด ice wall ได้ง่ายนะฮะไม่ต้องรอถึง 3 นัดหรอกประมาณ 2 นัด 1 นัดก็ทำ damage ได้แรงเหมือนกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูตั้งกันบ้างครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บกดตั้ง เดี๋ยวมาดูภาพ slow motion ครับ ปึ๊บปึ๊บกดตั้ง ปึ๊บปึ๊บ ice wall กดตั้งเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ฮะช้าๆเลย ทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวไปยิงคนกันบ้าง ถ้าดูยิงคนนะปึ๊บ พอเขาตายปุ๊บมันต้องมีตัวยิงครบมาแน่นอน ปึ๊บเราก็ตั้งป้องกันตัวเองเลย สามารถป้องกัน damage จากศัตรูที่เรากำลัง1-1อยู่ได้ แล้วก็ศัตรูที่กำลังยิงหลอยเรามาได้นะครับเขาตายปุ๊บเราก็กระโดดตั้ง ice wall แบบนี้นะฮะไม่ต้องรอถึง 3 นัดครับ 1 นัด 2 นัดก็สามารถคว้า ice wall แล้วกดได้เลย หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ถ่ายมือให้เห็นแบบนี้แล้วขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ยากเย็นเพียงแค่มือต้องเร็วเท่านั้นเองนะฮะทุกคนก็ไปฝึกไม่ได้ยากนะทุกคนนะลองไปทำกันดูนะฮะ ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ วิธีการฝึกนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นสักเกมหนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวจะทำเทคนิคนี้ด้วยไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะเอาจริงๆ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะฮะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้นะครับร้านเติมเกม PowerPay เติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัยไม่มี refund 100% ตอนนี้หลายๆเกมออกมาเตือนแล้วนะครับผมสำหรับคนที่เติมเกมราคาถูกๆนะฮะมีโอกาสโดน refund ได้ง่ายๆเลยครับแต่ถ้าทุกคนเติมที่ PowerPay ทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่อง refund ครับการันตีด้วยผลงานการเปิดมาแล้ว 8 ปีกว่าๆนะครับสนับสนุนผมมาอีกปีกว่าๆไม่มีปัญหาลูกค้าโดน refund ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเป็นร้าน Official เป็นร้านที่มีมาตรฐานได้มาตรฐานกับทางเกมนะครับผมเพราะฉะนั้นเติมที่ PowerPay เนี่ยทุกคนหายห่วงได้เลยครับแต่เติ้ลรับประกันได้ครับ3คำจำให้แม่น PowerPay ครับทุกคนครับ มาครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามินิเกมแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำวิธีการฝึกยิง Trogon ตั้ง ice wall เท่ๆแบบนักแข่งนะครับทุกคนก็มีคอมเมนต์จากเพื่อนๆนะฮะหลายคนเลยคลิปนี้ผมเคยทำแล้วนะแต่ว่าคอมเมนต์จากเพื่อนๆบอกว่าให้ถ่ายมือถ้าผมถ่ายมือเนี่ยผมถ่ายอย่างเงี้ยผมจะแบบไปถนัดอะไรใช่ไหมแล้วเครื่องแฟนผมก็เต็มอีกถ่ายตอนเล่นเกมระยะยาวไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูต้นคลิปสั้นๆก็แล้วกันนะทุกคนนะสั้นๆมันถ่ายได้อยู่จะเอาไว้ให้ดูต้นคลิปวิธีการฝึกวิธีการทำยังไงนะเพราะว่าบางคนก็ตั้งใจฝึกอยู่แต่ก็ยังไม่เข้าใจขั้นตอนนะครับ อ่ะก็เอาไปพัฒนาฝีมือจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งนะเดี๋ยวหาว่าผมเก่ง ผมไม่ได้เก่งเลยทุกคนมาแนะนำคนที่ยังไม่เป็นเอาง่ายๆดีกว่าก็มีคนมาด่าผมอีกยังไม่พิ้วเลยยังไม่เก่งอีกอะไรแบบเนี้ยรำคาญ <laughs> สนามมวยมีป่ะทุกคนว่า แล้วไคลอสผมเต็มแล้วไงเราได้กอซ่าเอ็กกับไคลอสกับมาโล่แม่งโคตรแรงไม่น่ามีนะถ้ามีมันเข้าโกดังละ มันตายได้แถวนี้นะแล้วผมลงพาสเลียมานี่ได้ไงวะไม่เจอคนเลยด้วย โอ้โหตายซาก ไปเจอ ดาวหนึ่งครับ ซ้ำก่อนเลยผมว่าเต็มตี้ผมดูจากทรงละ เพื่อนยิงอยู่ฮะ ข้างล่างอุ๊ยมีเสียง <laughs> เกรียนชิบหายเลยปืน M79
Double kill.
แต่ผมยังเล่นไม่เก่งนะเอาจริงๆเมื่อก่อนนะยิงแม่นมาก M79 อ่ะเราเจอโทก้อนไงเดี๋ยวแป๊บนึงผมทิ้งกระสุนก่อนไม่งั้นอันตราย มีตัวลงด้วย ฟุบดาวใช่ไหมอุ้ยมีตัว เอ็นไปรุ่น นี่นัดเดียวก็ตั้งได้เห็นไหมครับ นัดเดียวก็ตั้งได้เพื่อทำลายจังหวะเขาด้วยเรามีตัวลงข้างหลัง ไปก่อนเราจ้อใครจะอยู่ก็อยู่เถอะ นั่งติ่มแป๊บไอวอลผมไม่มีเล่นไม่ใช่อะไรแล้วเพื่อนเรามาละมาดิ สวย ยิงฝั่งนี้นะ ไกลๆตัวหนึ่ง เฮ้ย ดาว
Triple kill.
ปึ๊บแปลไอวอลไม่ใช่อะไร อยากเล่นไอวอล เฮ้ยมีเสียงครับ ใกล้ๆเรา มาละ มีโล่มาด้วยไอ้นี่มีโล่มาด้วยแต่ว่าโดนยิงหลัง ว้าว ใจเย็นพวก ใจเย็นพวกอ้าวอะไรอ่ะ
Quadra kill.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แม่งลวนแม่งลวนว่ะจังหวะนี้เครื่องลวนว่ะระบบลวน ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ มาดิไอ้นี่จูน M79 เราปะ ชุดนี้แบบวะจำไม่ได้แป๊บนึงขอพันยาก่อนเลยเพื่อนค้ำไว้ก่อนนะ
Dominating.
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
อุ้ยน่าจะหมดนะ ดูจากทรงการแตกแล้วน่าจะหมดได้คิวพร้อมกันแบบนี้หมดตี้หรือเปล่า ตีนี้แม่งตึงด้วยนะเอาจริงๆ ส่วนใหญ่แม่งเป็นแกนหมดอะเจอแกนหลายตัวนะเราเบอร์4ตายว่ะทุกคนเดี๋ยวไปชุบซิปเวย์แล้วกัน ไม่รู้มีตัวหรือเปล่านะซิปเวย์เพื่อนเคลียร์หรือยังไม่รู้ เปิดโซนไปเลย ไม่น่ามีละ ไปเกิดซะเพื่อน ซื้อกระสุนแล้วกันอุ้ยมีจุดแดง แม่งวิ่งมาหาเราด้วย เนี่ย อุ้ย80 กว่าป่ะเมื่อกี้ผมดูไม่ผิดใช่ไหม ดาว เอาเข็มหมอ เอามานี่เข็มอ่ะเดี๋ยวพี่ใช้เองเก็บเข็มดีกว่าสำคัญกว่ายายาใหญ่เรามีเยอะละ ซื้อนี้แป๊บนะทุกคน สำคัญนะไอ้เครื่องดีดเนี่ยทุกคนซื้อไว้เลยถ้าเกิดว่าเอาร้านค้าส่วนตัวมาอุ้ยเพื่อน ผมไม่รอเลยแม่งเอ้ยอีกเติมแล้วกัน มันมีจุดให้เติมเยอะแล้วผมใส่เก็บเสียงตั้งแต่เมื่อไหร่วะผมไม่ชอบเลยเก็บเสียงเนี่ย ปลาย3ผมก็หายอ๋อ เบอร์4นายจะชุบได้นะเบอร์4ยังไม่เข้า10 V กำลังเข้าแล้วมันไปลงนู่นอีกกันนะเห็นปะ มันชอบแยกไปคนเดียวอะมันกี่คิวเนี่ยโอ้4 คิวว่ะ มันก็น่าจะเป็นคนเดียวที่พึ่งได้นะเนี่ยไอ้เบอร์2เนี่ย <laughs> แล้วมันแรงแกนด้วยนะ แรงแกนด้วยแล้วสุ่มมาเจอแรงแกนแต่แม่งล้มบ่อยที่ผ่านนั่นล้มอีกแล้ว อุ้ยมีตัวล่าเราอยู่ฝั่งนี้เอานี่ไง ดาว
ตรงนี้ปลอดภัย ช่วยหน่อย
มีอีกนะเนี่ย มาดมศพเพื่อนเหรอ อุ้ยแรงเกินปะวะ ไปหนึ่ง ดูดิดอ45 14 48ว่ากระมังใครจะไปตั้งไอ้วอทันมาเนี่ยแบบเนี้ย ใจซุปมานะเจอตัว ดูดิ ใครจะตั้งไอ้วอทัน damage ขนาดนี้บ้า
Killing spree! Killing spree!
กอซ่าเอ็กจำไว้เลยทุกคนกอซ่าเอ็ก กับไคลอสกับมาโล อันนี้ไม่ได้เอาโมโคมานะทุกคนคิดดูถ้าเอามาแม่งขนาดไหน10 kill เข้าไปแล้วครับเหลือ16คนนะบน map เพื่อนยิง mark ไว้อยู่ขวามือ เอาเจอคนละตัวคนละตัวก็ตายหมดตี้ไป เอาซูมเจอ ซูมเจอดาวอีกแล้วอุ้ย ตายเฮ้ย อะไรอ่ะยิงทะลุมาได้ไงมาได้ไงทะลุ ยังมีคน แป๊บนึงนอนก่อนเลยดับแรก พันยาก่อนเหลือ13คนนะทุกคนนะตอนนี้ แล้ววงแม่งแคบละ ไอ้วอลใช้ไปเลยไม่ต้องกลัวเปลืองทุกคนไปดีดไปเลย มันยิงเราแถวๆนี้ดูดีดทุนแม่งเลยดีดไต่แม่งเลยมันอยู่ไหนวะไอ้ตัวห้าวอ่ะ เรามาชุบเบอร์2ด้วยเผื่อแม่งมาช่วยเรา แต่จริงๆแม่งไม่อยากชุบมันเลยเอ้ยมีตัววิ่ง ยิงซ้ายด้วยแป๊บนึง ไปเกิดเราก็อย่าดื้ออย่าซนนะเพื่อนนะขาแข็งๆหน่อยดิ เฮ้ยมีเสียง ไป เบอร์สองล้มอีกแล้วเบอร์สองล้มอีกแล้ว <laughs> วงแรงแล้วนะถ้าชนอ่ะ
ขอบคุณนะ
ไป หายละ เกาะผมไม่แน่นอ่ะแป๊บนึงผมซ่อมเกาะก่อน ชุบได้ปะอ้าว ทำไมยิงมันอ่ะ ไอ้นี่ลัดวงไอ้นี่ลัดวงมันอยู่ไหน อยู่ไหนข้างบนเหรอ ข้างบนหรือไง ไม่มี เอาไว้ก่อน อยู่ไหนวะ ข้างบนนี้เปล่าวะ เฮ้ย ตายไปซะ อุ้ยเรายังไม่ได้กระโดดตั้งไอวอลเลยนี่หว่า กระโดดไปต้นเกมแล้วก็ลืมเลยแต่ไม่เป็นไรเรายิง3นัดเราก็ตั้งได้ เราเห็นมันกระโดดไปข้างบนนะตัวหนึ่ง อุ้ยเบอร์4มีเท้า เดี๋ยวพยายามทำให้ดูทุกคนสเต็ปนี้ เฮ้ยเจอ ปึ๊บ ดาว เห็นไหมเห็นไหม แต่ถ้าดูมุมมองคนดูอ่ะมันจะเท่ทุกคนผมบอกเลย เดี๋ยว3คนสุดท้ายครับ3-3หรือเปล่าน่าจะ3-3นะ ยิงข้างหน้ายิงกับเพื่อนเราอยู่เพื่อนเพื่อนค้ำไว้เพื่อนอย่าเพิ่งล้มปึ้ง ดาวหนึ่ง ข้างบนตัวหนึ่งครับปึ๊บ กระโดดไม่โดน นี่ไง ตอดตอดนัดเดียวก็ได้นัดเดียวก็ได้
ขอบคุณนะ
นัดเดียวก็ได้ นัดเดียวก็ได้ <laughs> เห็นไหมทุกคนคือศัตรูก็จะยิงเราไม่โดนด้วยนะเห็นไหม เพราะว่าเราป้องกันตลอดแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไกลๆนะเมื่อกี้มันยิงเพื่อนเราอยู่จุดแดงๆผมเห็นต้องเกาะแป๊บเดี๋ยวเราเจอกัน
คนจริงเขายิงปืน
ไป เบอร์สองเราแห้งไปแล้วปล่อยมัน ชุบไม่ได้ละ มีเสียงครับ เนี่ย เราเปิดไปกินก่อนนะวัยรุ่นนะ ปึ๊บ เอ้ามันเปลี่ยนร่างวะ ระเบิดไม่โดนได้ไงไม่โดนได้ไง งงนะ <laughs> ประมาณนี้เลยทุกคน มันจะป้องกัน damage ทั้งตัวที่เรา1-1แล้วก็ตัวที่ยิงโคบศัตรูมาได้นะครับผม คือประโยชน์อ่ะมันเยอะอยู่แล้วไม่งั้นนักแข่งเขาไม่เอาไปใช้กันหรอก นะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมเข้าไปตรงนี้ให้ดูเป็นมุมมองคนดูนะครับไม่ไป นี่นะ17 คิวนะครับเดี๋ยวเรามาดูมุมมองคนดูนะทุกคนนะว่ามันจะแบบมันจะเท่หรือเปล่า ประมาณนี้
ไปที่คลังแสง ตึงตัวไว้
ปึ๊บ นี่เห็นไหม เห็นไหม จริงๆขาถึงพื้นอ่ะขาอยู่กับพื้นก็ทำได้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าอยากกระโดดปลา
ขอบคุณนะที่
มันก็ต้องแบบ เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งผมก็ทำ นี่พันยาหลอดที่2นะครับ เพื่อให้เลือดมันเด้งเวลาปะทะ ปึ๊บ นี่ อันนี้ขาถึงพื้น มันก็เท่เหมือนกันแหละ แต่ว่ากระโดดมันจะเท่กว่า นี่ อันนี้โดนนะ เสียงปืนแม่งบั๊กเฉยเลย เสียงปืนไม่ออก ปึ้ง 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 เห็นไหมครับ คือมันจะป้องกันได้ด้วย แล้วมันก็เท่ด้วย เอาจริงๆ ส่วนตัวผมที่ชอบเพราะมันเท่นี่แหละ ผมดูสายฟ้าเล่นไง AG สายฟ้า แม่งยังโหดเลย เล่นโทก้อนยังโหด โอเค คุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ